สวัสดีค่ะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ดาวก็พาอัปเดตนะคะ ต้นพันธุ์ทุเรียนไซส์ถุงเบอร์เจ็ดของร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ถุงเบอร์เจ็ดมีครบทุกสายพันธุ์แล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการปลูก ทุเรียนไซส์ถุงเล็กเบอร์เจ็ดนะคะ วันนี้นะคะต้นพันธุ์ทุกสายพันธุ์มาครบนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลย วันนี้เราจำหน่ายกันราคาต้นละแปดสิบบาททุกสายพันธุ์นะคะแปดสิบบาททุกสายพันธุ์เลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ดาวมีชุดแนะนำนะคะ ชุดแนะนำจะเป็นสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ไซส์กระโดงนะคะ ไซส์กระโดงต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะฟอร์มสวยมากนะคะถุงเบอร์เจ็ดปีนี้นะคะ นี่ลูกค้าดูนะคะทรงพุ่มเบอร์เจ็ดนะคะ ทรงพุ่มเบอร์เจ็ดสวยมากนะคะ สวยทุกต้น สวยทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ฟอร์มเบอร์เจ็ดปีนี้คือสวยนะคะลำต้นก็โตมากนะคะลำต้นแข็งแรงนะคะ เพราะต้นพันธุ์ปีนี้เราต้องใช้ เม็ดทุเรียนป่ามาเลนะคะ มาเสียบยอดต้น ทุเรียนบ้านเราทั้งหมดเลยนะคะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยฝนแรงมากนะคะทำให้ทุเรียนบ้านนะคะ ทุเรียนบ้านของไทยไม่สามารถออกลูกได้นะคะเลยไม่มีมีเม็ดทุเรียนจำหน่ายเลยนะคะ ไม่มีเม็ดทุเรียนมาเพาะเพื่อที่จะเสียบยอดด้วยนะคะ ต้องสั่งเม็ดทุเรียนจากมาเลมาทั้งหมดเลยนะคะ เม็ดทุเรียนมาเลราคาสูงนะคะ ราคาสูงมากนะคะ แต่เราก็จำเป็นที่ต้องเอามาใช้นะคะ แต่จะมีข้อดีอยู่นะคะ คือเม็ดทุเรียนป่ามาเลเนี่ยเขาจะทนต่อสภาพอากาศ ทนต่อพื้นที่ ทนต่อเชื้อโรค เอามาเสียบยอดทุเรียนของไทยต้นพันธุ์จะโตไวมากนะคะ เพราะว่าเม็ดทุเรียนป่าเป็นทุเรียนภูเขาที่ไม่เคยรดน้ำเลยนะคะ ได้น้ำตามธรรมชาตินะคะ ฝนตกมาเมื่อไหร่ก็ได้น้ำเมื่อนั้น เขาก็ยังคงอยู่ได้ ยังคงให้ผลผลิตออกลูกให้เต็มต้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ เราให้น้ำทุกวันนะคะทำให้ต้นพันธุ์เนี่ยโตไวกว่านะคะ กว่าเม็ดทุเรียนบ้านนะคะ กว่าเม็ดทุเรียนบ้านของไทยเยอะมาก โคนต้นลำต้นลูกค้าดูนะคะ ทุกต้นคืออวบมากแข็งแรงมากนะคะ ชุดนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ไซส์กระโดงนะคะ พุ่มสวยทรงพุ่มสวยมากนะคะ ชุดนี้นะคะ ยาวลิ้นจี่ไซส์ถุงเบอร์เจ็ดต้นละแปดสิบบาทนะคะ ปีที่แล้วดาวจำหน่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถุงเบอร์เจ็ดนะคะ ปีนี้เม็ดแพง ถามว่าทำไม เม็ดทุเรียนแพงทำไมต้นพันธุ์ถึงถูกกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วเม็ดทุเรียนถูกกว่า แต่ว่าต้นพันธุ์ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ปีนี้เม็ดทุเรียนแพง ราคาต้นพันธุ์แค่ แปดสิบ บาทนะคะ เพราะเศรษฐกิจปีนี้นะคะ ของประเทศไทยเราโดนน้ำท่วมนะคะ ทั้งภาคเหนือภาคใต้เนี่ยทั่วไปหมดนะคะ เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ เราก็เลยจำหน่ายกันในราคาที่ พออยู่ได้นะคะ ไม่ได้อัพกำไรอะไรเลยนะคะ พอที่จะอยู่ได้ก็เอามาจำหน่ายกันนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ซื้อไปปลูกได้เลย ชุดนี้ต้นพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าของร้านเกษตรยุคใหม่ก็ทราบราคาสายพันธุ์ต่างๆของทางร้านดีทุกๆปีนะคะดาวก็จะมาอัปเดตแล้วแจ้งราคาให้ทราบกันทุกปีเลยนะคะ อย่างปีที่แล้วเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ยาวลิ้นจี่นะคะ พวกโอชีน้ำดำหนึ่งร้อยบาทนะคะ หมอนทองก็อยู่ที่ หกสิบ เจ็ดสิบ บาท แปดสิบ บาทเนี่ยนะคะ แล้วแต่ต้นพันธุ์กระโดงหรือว่ากิ่งข้าง แต่ปีนี้ดาวจำหน่ายราคาลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เหลือแค่ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ทุกสายพันธุ์นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ดูนะคะ สวยมาก พุ่มน้องแบบสวยทุกต้นนะคะ เป็นไซส์กระโดงแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ ลูกค้าดูนะคะ ดูโคนต้นนะคะ โคนต้นโตมาก สวยมากทุกต้นเลย ถุงเบอร์เจ็ดพร้อมปลูก แข็งแรงพร้อมปลูก ชุดนี้เลี้ยงแดดไว้แล้วนะคะ เลี้ยงแดดไว้ที่แปลงเลี้ยงนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเอาถุงเบอร์เจ็ดไปปลูก เอาไปก็สามารถลงปลูกได้เลยนะคะ ถุงเบอร์เจ็ด พร้อมปลูก น้องแข็งแรงพร้อมปลูก ลูกค้าดูนะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ แข็งแรงพร้อมปลูกทุกต้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ถุงเบอร์เจ็ด หมอนทองถุงเบอร์เจ็ดนะคะ หนามดำถุงเบอร์เจ็ด เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ ให้ลูกค้ามีการจัดส่งแบบแพ็คลงกล่อง ชุดนี้นะคะ ถุงเบอร์เจ็ด เราใส่ได้ หนึ่งถึงสิบ ต้นต่อหนึ่งกล่องนะคะ ค่าส่งกล่องละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถุงเบอร์เจ็ดใส่ได้ หนึ่งถึงสิบ ต้น แต่ถ้าจัดส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์หนึ่งกล่องจะใส่ได้ หนึ่งถึงสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ต้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ ชุดนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ถุงเบอร์เจ็ดนะคะ ชุดนี้เป็นชุด save ตังค์นะคะ ชุดนี้ save เงินได้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์เนี่ย ราคาแค่ แปดสิบ บาทเองนะคะ เดี๋ยวลูกค้าดูนะ แปดสิบ บาทนะคะถุงเบอร์เจ็ด ถุงเบอร์เจ็ดแปดสิบบาทนะคะ ยาวลิ้นจี่ไซส์กระโดงสวยมากนะคะ แค่แปดสิบบาทเนี่ยกระโดงทุกต้นเลยนะคะ สวยมากนะคะ ถ้าถุงเบอร์สิบก็สามร้อยบาททีนี้ ชุดนี้เปลี่ยนเดือนกว่าๆนะคะ รากเดินนะคะ ยอดแตกก็ขายเป็นถุงเบอร์สิบ สามร้อยบาทได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่สนใจชุดนี้ตอนนี้ยาวลิ้นจี่ถุงเบอร์สิบเราหมดเกลี้ยงนะคะ ต้องรอทุเรียนต้นใหม่ชุดนี้ที่เราเปลี่ยนถุงเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยว อ่า ปลูกได้แล้วเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันนะคะ ต้องเลี้ยงแดดให้ครบก่อนนะคะ อืม นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยต้นพันธุ์มีพร้อม แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสายพันธุ์โอฉี่หนามดำนะคะ เป็นหนามดำของไทยนะคะ เนื้อสีส้มไส้สนิมนะคะ ลูกค้าดูใบนะ เนี่ยนะคะ โอฉี่ของไทยนะคะ แล้วก็อีกฝั่งจะเป็น ไอ โอ ไอ นะคะ ไอ โอ ไอ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนามดำมาเลนะคะ หนามดำมาเลต้นพันธุ์จะเป็นแนวไซส์กระโดงนะคะ ถ้าเป็นหนามดำมาเล หนามดำไทยจะเป็นชุดนี้นะคะ กิ่งข้างทั้งหมดไม่มีกระโดงเลยนะคะ เป็นลักษณะของต้นพันธุ์ของต้นไม้สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์จะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ลักษณะของเขาหนามดำมาเลลักษณะหนามดำไทยจะอยู่แบบนี้กิ่งข้างนะคะ กิ่งข้างทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งนี้หนามดำมาเลนะคะ จะเป็นไซส์กระโดงนะคะ ยาวลิ้นจี่ฝั่งนี้ก็เป็นกระโดงนะคะ ยาวลิ้นจี่กิ่งข้างเราก็มีนะคะ แต่ว่าส่วนมากลูกค้าจะปลูกกระโดงนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์หมอนทองนะคะ หมอนทองมีทั้งกระโดงแล้วก็กิ่งข้างลูกค้าสามารถระบุได้เลยสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สนใจไม้ชุดไหนนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้หรือว่าสั่งซื้อทางไลน์ได้เลย ต้นไม้สวยๆทั้งนั้น สวยทุกชุด สวยทุกต้นเลยนะคะ ต้นใหม่เราก็สวยมากนะคะ ต้นไม้ต้นใหม่อะสวยมากเลยนะคะ ถุงเบอร์เจ็ดเดี๋ยวกลายเป็นถุงเบอร์สิบก็สวยมากเช่นกันนะคะ เราจะคัดไม้สวยๆ ปีนี้ต้นพันธุ์แข็งแรงทุกต้น เพราะว่าเสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลนะคะ เสียบยอดเอาเม็ดทุเรียนป่ามาเลมาเลี้ยงมาเพาะนะคะ เพราะว่าทุเรียนไทยไม่มีปีนี้นะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์ทุกต้นเลย โตไวด้วย ลูกค้าท่านไหนที่เป็นมือใหม่ยังไม่เคยปลูก เอาชุด อ่า ปีนี้ไปปลูกได้เลยไม่ตายแน่นอนนะคะ ทุเรียนป่ามาเลเป็นทุเรียนที่ทนมาก เม็ดทุเรียนป่านะคะ โตไวด้วยนะคะ ดูนะคะ โตไวกว่าทุเรียนไทยมากที่สุดเลย เดี๋ยวปีหน้าดาวจะสั่งเม็ดทุเรียนป่ามาเลมาเสียบยอดทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ